สวัสดีครับ วันนี้นะครับอยู่กับพวกเรานะครับ วันนี้พวกเราจะไปไหนกันครับ
ไปไปดูน้ำโขงกันค่ะ ไปดูทะเล
ไปทะเลทะเลนะครับ ทุกคนรู้ไหมครับว่าจังหวัดนครพนมนะครับก็มีทะเลเหมือนกันนะครับ ทุกคนอยากรู้ไหมครับว่าเป็นยังไงตามผมมาดูเลยครับ
ไปครับ
มาครับมาครับ นี่นะครับจะเป็นทางลงไปของเรานะครับ ซึ่งตอนนี้นะครับ อ่าเป็นช่วงที่อากาศเริ่มเย็นแล้วก็จะมีลมโชยมาแบบรู้สึกให้ อ่าลมลมหนาวครับลมหนาว ดูครับ ทุกคนเห็นนั่นไหมครับ นั่นคือวัวทะเลนะครับ
จับไว้น้ำแน่
วัวทะเล
กุญแจรถ กุญแจรถ
ตามมาครับ นี่ก็จะเป็น
ไม่เอากุญแจเหรอ
ดูทางลงของเราครับ ทางลงของเราก็จะเป็นพื้นที่แบบ ภูเขานิดนึงนะครับ นี่นะครับก็จะเป็นหาดทรายของ ทะเลนครพนมนะครับ เดินไปนิดนึงนะครับ ก็จะเจอ แม่น้ำ เราต้องบอกก่อนนะครับ ว่าทะเลที่นี่นะครับ เป็นทะเลน้ำจืดนะครับ ดูครับ วัวทะเลครับ ดูครับดูครับน้องอย่างนี้ด้วยครับ เฮ้ยสิต่ำดิซู
วัวทะเล
นี่นะครับก็จะเป็น แขกรับเชิญของเรานะครับ คุณแพตตี้นะครับ วันนี้เราจะไปไหนครับ
เราจะไปทะเลค่ะนู่น
ดูครับบรรยากาศ
ค่ะจ้าเนี่ยเดี๋ยวคุยดูว่าสอง
อ่านี่นะครับก็จะเป็นพื้นทรายของทะเลเรานะครับ ดูครับก็จะเป็นทราย มีเปลือกหอยด้วยนะครับ ดูครับ
จับมาเอ็ดกับเขาตะโต
ดูฮะ
โอเครู้เรื่อง
ยังไงต่อ มาเมจ้า อันนี้เราซอยกันไหม
อะไร
นะครับมี
เราจะเดิน
ไปเล่นในเฟซไปดูในเฟซด้วยเอางี้ไปดูในเฟซ
เดินมานิดเดียวนะครับก็ก็จะถึง แม่น้ำของเราแล้วนะครับ ทุกคนเห็นอะไรอยู่แม่น้ำไหมครับ อ๋อทุกคนเห็นอะไรอยู่ทะเลไหม ดูครับนี่เป็นรอยปริศนานะครับไม่ทราบว่าอาจจะเป็น รอยอะไรก็ไม่รู้ครับ
เฮ็ดจนฟัง
อ๋อทำไมมันถึงมีหาดทรายขึ้นได้ครับ
อ่าเพราะว่า เกิดปรากฏการณ์แม่น้ำโขงนะครับ ลดลงอย่างรวดเร็วนะครับทำให้เกิดหาดทรายตรงนี้เกิดขึ้นนะครับ ตรงนี้ครับนี่ก็จะเป็นข้อความที่คนมาเขียนอะไรครับเขียนว่าอะไรครับ
ไม่ตาย
เมื่อยตายเมียมันแท้อสันนะครับ
ดูบรรยากาศภูเขา
มาครับมาครับ
อุ้ยแม่งเอียงนี่ไปก็แม่งก็แม่ง
ดูครับลมแรงมากครับ
โอ้
ใส่อีปูดิ
บ่แม่น อีหยังก็บ่รู้ บ่แม่นอีปู
ตัวเอียงวะ
มันเป็นแมงอีหยังสักอย่าง
มันออกมาจากมันไม่มีหูอยู่ข้างล่าง มีแต่หูมันน่ะ
สวัสดีไทยสองกระเป๋า อุ้ยมืออันนี้อะไรอ่ะ
ไม่รู้มันเป็นอะไรแมงอะไรสักอย่าง
พี่กุ๊กดู
ตามมาครับตามมาครับ
มันซ้ำเก่าหรือว่ามันลง
ตามยังเนาะโอ้
อุ้ย
I miss I miss you
อุ้ยเป็นน้ำเลย
สวยไหม สวยมาก
นี่เขาก็จะเป็นตมนะ เป็นตม
เอ้ยตรงนี้ไม่ได้มืดเหมือนในกล้องหรอก
Best version of you อ่าดูสูงเลย ทุกคนทุกคนเห็นท้องฟ้าข้างหลังนั้นไหมครับ แสงอาทิตย์ยามเย็นนะครับ
เบียร์โคตรสกปรก
สามารถลงน้ำได้นะครับนี่เราจะไปเหยียบแม่น้ำโขงได้นะครับ
อีกฝั่งนั่นก็คือ เพื่อนบ้านของเรานะครับนั่นก็คือฝั่งลาวนะครับ
ดู เห็นอะไรครับอยู่ฝั่งนู้นครับ
ก็จะมี วัดครับทุกคนเห็นวัด
นี่ครับวัด
มีวัดมี หมู่บ้านคนนะครับ มีเต็มไปด้วยป่าไม้ที่อุดมสมบูรณ์เป็น
พี่ลงไปได้ดิ
ต้องไปได้ดี
นี่
สองคนเห็น
อะไรครับขาวๆนะ เอียงขาวๆนะบิน
ใช่
หอยอะไรครับไหนจับมาดูนะครับ
อ๋อ นี่เป็นหอย
หอยจิก
หอยอะไรครับ นี่จะเป็นหอยเล็บม้าหรือว่าหอยอะไรก็ไม่รู้นะครับ นี่คือเป็นเรือแต่เปลือกมันนะครับ ผมก็ไม่ทราบเหมือนกันครับ
ข้างหลังโรงแรม
อุ้ยสวยมากครับวิวครับ
เบิ่งพามาเบิ่งหอย
ลงเลยแลนลงไปพูด ยาได้หรือบ่เหลือจะเลาะนี่เด้อค่ะจะบ่สิเลาะ
จ้ามีอย่างบ่ทางนั้น
อยากลองอ่ะ
ลงเลยแพทไม่ลึกหรอก
เออลงได้อันนี้ครับ ก็สามารถลงได้เหมือนทะเลจริงๆนะวิ่งลงไป
อ่าครับมาครับ <coughs> ตามผมมาดูครับ น้ำเย็นมากเลยนะครับ มาครับมาครับ
มีอะไรครับหาครับ
ส่วนมากก็มีแต่เปลือกหอยนะครับ
มันเป็นหอยอะไรครับ
นี่มึงลองทำ
น่าจะเป็นหอย เล็บมาหรือว่าหอยอะไรก็ไม่รู้นะครับ
น้ำ น้ำก็ลดลงเยอะอยู่นะครับ
อุ้ยอย่าไปเลิกปานนั้น
ตอนนี้เราเราเหยียบอะไรครับ อะไรนะครับ
ไม่รู้ครับน่าจะเป็นไม้ครับ อันนี้เป็นไม้นะครับไม่ใช่หอยนะ
เราเหยียบแม่น้ำโขงนะครับ ตอนนี้
อย่างอย่างนี้
มาแม่
ลงมาเมียลงมาเมีย
โอ้ยอย่าไปไกลปานนั้นขึ้นมา
เราจะมาหาดูครับว่ามีปลาไหมไปนะครับ เราจะย่างหาปลานะครับ
บริเวณนี้นะครับก็จะไม่มีอะไรครับนอกจากพวกเศษไม้กับเปลือกหอยนะครับ
นี่นะก็จะเป็นบรรยากาศรอบๆ
ทางทางน้ำใสอยู่ชลบุรี
ใส่ต่อใส่ต่อ
ไปดิ ฟิลเหมือนทะเลไหมครับ
นี่นะครับก็เป็นทะเลของจังหวัดนครพนมนะครับ นี่ครับเราก็จะมาเขียนข้อความนะครับลงบนพื้นทรายของเรานะครับเราสามารถเขียนในบนทะเลเลยนะครับ ดูนะครับว่าวันนี้เราจะมาเขียนข้อความอะไรดีเขียนว่าไงดีครับ
คณะวิทย์ครับคณะวิทย์
เขียนว่า นี่นะครับก็จะเป็น โอ้มันนี่นะเป็นน้ำวะมันไม่เห็นนี่นะ
หยับขึ้นมาครับ
ต้องเหยียบขึ้นมา
นี่ไม่เป็นน้ำครับมีน้ำพุ่งตรงนี้นะฮะ เราต้องหยับขึ้นมาจังหน่อยนะครับ ตรงนี้ดีตรงนี้ดี ตรงนี้ได้ไหมครับเดี๋ยวลองดูก่อนนะครับ
สวย
อ๋อได้ครับได้ครับ นี่นะครับแล้วก็ ทุกคนเดากันนะครับผมจะเขียนอ่าเขียนคำว่าอะไรนะครับทุกคนพิมพ์กันมานะครับใต้คอมเมนต์นะครับ
Food of Sun
เขียนมาอย่างไหนวะ
S U T ว้าว
ทุกคนรู้ไหมครับว่าอันนี้อ่านว่าไงครับ
มันอ่านว่ายังไงคะ
ไอตัวนี้เนี่ยวะ
S C นี่
เดี๋ยวนะ เอ๊ะ
แล้วถ้าขี่ลงมาได้นี่ผิดแล้วนะ
อ่า E N G นะครับ ตัวน้อยต้องตัวน้อยต้องไหนมัน โอ้เขียนหนังสือเขียนประคอง นี่นะครับเสร็จแล้วนะครับ
อ่านว่าไงครับ
นี่นะครับก็จะเป็น ชื่อคณะของเรานะครับทุกคนรู้ไหมครับว่านี่คณะคือคณะอะไรครับ คณะอะไรครับคุณแบตตี้
คณะวิทยาศาสตร์
อ่าใช่แล้วครับนี่เป็นคณะวิทยาศาสตร์ของเรานะครับ
ว้าวว้าวว้าว
อ่านว่าอะไรคะ
Faculty of Science นะครับนี่นะครับก็จะเป็นชื่อคณะของเรานะครับ อันนี้นะครับก็จะเป็นภาพโดยรวมของทะเลจังหวัดนครพนมของเรานะครับ ถ้าใครนะครับสนใจอยากจะมาเที่ยวในจังหวัดนครพนมของเรานะครับ ก็เชิญชวนทุกคนมาเที่ยวได้นะครับ และวันนี้นะครับพวกเราก็ขอ จบการ จบวอล์กนะครับสำหรับเที่ยวทะเลนครพนมสำหรับวันนี้นะครับ
บ๊ายบายค่ะ